คันนี้นะคะ Honda New Jazz iVTEC สีบรอนซ์เงินตัวท็อปสุดปี 2009 ค่ะ เครื่องยนต์ขนาด 1,500 ซีซีนะคะ เป็นเกียร์ออโต้ มาพร้อมกับ ABS Airbag 2 ใบ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชัน เป็นเบาะหนังนะคะ ภายในตกแต่งลายไม้ด้วยค่ะ ยังมาพร้อมกับ Central Lock เครื่องเสียงสามารถเล่นวิทยุได้ CD ได้ กระจกไฟฟ้า คันนี้ชุดแต่งรอบคันนะคะ ราคาพิเศษ 619,000 บาท ราคาดาวน์ 59,000 บาทค่ะ ค่ะสำหรับท่านใดที่ต้องการรถสวยคุณภาพเกรด A แล้วก็มาแวะได้เลยนะคะที่ 54 นิวัฒน์ตั้งอยู่ที่ถนนราชพฤกษ์ค่ะ หรือว่าโทรสอบถามได้เลยนะคะที่เบอร์ 0802222224 ค่ะ